เรื่องจริงผ่านจอ
เรื่องราวของสองแม่ลูกใต้ทางด่วนนี้จะถูกถ่ายทอดออกมาเป็นหนังสั้นสะท้อนสังคมได้อย่างไร เราไปติดตามชมผลงานของคุณปรัชญาปิ่นแก้วในเรื่องนางบำเรอข้างถนนครับ
นำเสนอเรื่องจริงโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น ยาเกรกคู
อ้าวอ้อยลงจะขือแล้วเหรอกว่าจะตื่นได้สิบโมงสิบเอ็ดโมงเป็นไรเนี่ย
เป็นเด็กเล่ร่อน
เป็นไรนะ
เป็นเด็กเล่ร่อน
เหรอแล้วเขาเป็นกันไงเด็กเร่ร่อนเนี่ยมันเป็นยากป่ะ
ก็ไม่ยากหรอกก็แค่ไม่มีบ้านจะอยู่นี่แหละ
แล้วจะไปไหนอีกกันเนี่ย
ไปเล่นเกมหากาวดม
จริงเปล่า ไปดมมันทำไมกาวอ่ะ มันดีไงดมกาว
ดมแล้วจินตนาการสูงไม่เคยดมไม่รู้หรอก
ดูพูดเขาแล้วแม่ไม่ว่าไงดมกาวอ่ะ
แม่ไม่ว่าหรอกแม่นอนหลับอยู่นู่นน่ะ
ไหน อ๋อนั่นแม่เหรอ ไม่สงสารแม่เหรอ แม่ลำบากแสนจะลำบากต้องเก็บขวดขายอ่ะ
อย่าพูดมากได้ป่ะน่ารำคาญว่ะ โอ้
เฮ้ยพี่พี่ไอ้อ้อยมันคุยแชทกับผู้ชายพี่
ไหนวะ
ทุย อ้อนผู้ชายให้พาไปเที่ยวแลดว่ะ
แล้วมึงยุ่งอะไรวะ
มึงไปช่วยแม่มึงขายของไปอีอ้อย มึงพิมพ์บอกพี่เขาไปดิ แม่หนูเก็บขวดอยู่ในสวนอ้อยขอตังค์ยี่สิบ อ้อยจะไปซื้อกาวมาดม <laughs> มึงพิมพ์บอกลุงเขาไปเลยบ้านอยู่ใต้สะพานลอย
โอ้โหพี่พามาอู่รถเมล์นึกว่าจะพาไปเที่ยวต่างจังหวัด
หืมพ่อมึงอยู่ต่างจังหวัดเหรอ
เออพ่อผมอยู่ต่างจังหวัด
แล้วแต่มึง คันนี้เนี่ย
พวกมึงพากูมาทำอะไรเนี่ย
นั่นดิมาทำอะไรกันเนี่ย
มึงดูใต้เบาะดิเผื่อเจอตังค์
โหพี่ก็หาเงินทุกซอกทุกมุมเลยเนาะ
มึงหาไปเถอะเดี๋ยวก็โดนอีกหรอก
เฮ้ยพวกมึง กูเจอแล้ว
ไหนไหนไหน อุ้ยไอ้อ้อยมึงนี่โชคดียังเลยว่ะ
เออมึงมีธุรกิจใหม่แล้วเนี่ยต่อไปมึงก็ไม่ต้องไปทำอะไรอย่างนั้นแล้ว
ทำแบบไหนเหรอ
ก็แม่มันอ่ะชอบพาไปหาตังค์
พี่พี่พี่ผมเจอตังค์แล้ว
โอ้โหโหมึงเก่งว่ะ
พี่แล้วเงินนี้เราจะเอาไปทำอะไรดีล่ะ
อ่ะนี่ส่วนแบ่งของมึง
ไปหาเงินซื้อกาวมาดมกันเนี่ยนะ เด็กไทยนั่งจับกลุ่มดมกาวประเทศชาติมันจะพัฒนาไหมเนี่ย อ่ะบ้านไม่มีอยู่ยังจะมานั่งดมกาวกันอีก ทำไมไม่หาอะไรทำกันบ้าง อยากเรียนหนังสือไหมเนี่ย
ใครเขาจะไปอยากเรียนมีแต่คนก็อยากจะดมกาวกันทั้งนั้น
โอเคงั้นเอาสนามกีฬามาจะได้ไว้เตะบอล เล่นกีฬาต้านยาเสพติดไง เอาป่ะ
เอามานั่งดมกาวเด้
เวน
เอ้ยมึง มึงเห็นดาวอะ
ดาว
มึงเห็นไหม มึงตลกไหม
เต็มหมดเลย
I like to come up on the street in Thailand, in the Bangkok, yeah.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand land of smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย
เอ้ยเอ้ยมึงมาทำอะไรอยู่ที่นี่วะลงมานี่ลงมานี่ ไปลุงเขารออยู่แล้วไปโอ้ยมึงนี่ใช่ไม่ได้เลย เฮ้ยเร็วๆหน่อยอีอ้อย
แป๊บนึง
โอ้ยมัวแต่ชักช้าอยู่ได้มึง โอ้ จัดยัง
แป๊บนึง หยุด
เออ เอา เอาเอาลีลาเข้าเร็ว
รอก่อนดิ
โอ้ย อะไรของมึงวะ
โอ้ยรำคาญว่ะ
โอ้ย อีนี่นี่
อ่ะ
ขอบใจนะจ๊ะ
เออมา
จ้า
ไม่ต้องไหว้หรอก
มากๆนะ
นึกว่าช่วยเหลือกันอ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรวะน่ะ
มึงก็เห็นอยู่นี่แล้วมึงจะถามทำไมวะ
อย่าบอกนะว่าจะขายลูกกินอะ
โอ้ยอย่าเรียกว่าขายลูกกินเลย เรียกว่าช่วยกันทำมาหากินดีกว่า
ช่วยกันทำมาหากิน อ้อยมันเพิ่งอายุสิบสองเองนะ
ก็ต้องช่วยกันตั้งแต่เด็กนี่แหละ ต้องช่วยกันทำมาหากินงั้นจะหาที่ไหนกันละวะ พูดโง่
แต่นี่มันลูกป้านะ
ๆอ่ะก็ใช่นะสิก็ลูกกูนี่แหละถ้าเป็นลูกคนอื่นน่ะตำรวจก็จับกูตายแล้วล่ะไอ้ควาย
แล้วไม่สงสารลูกไง คนอะไรเนี่ย เงินแค่พันเดียว ขนาดต้องขายลูกกินเลยเหรอ
พวกมึงอะไม่รู้หรอกเพราะพวกมึงอะกินอยู่กันอย่างสบายส่วนกูเนี่ย ต้องอาศัยนอนอยู่ใต้ทางด่วนเก็บของเก่าเก็บขวดขาย ไม่มีจะกันเนี่ย มึงอะ ช่วยอะไรกูได้ ไอ้โง่
อืม อ้อยเนี่ยสวยตั้งแต่เด็กเลยนะ
อ่ะอ่ะอ่ะจะทำอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย จะล่วงละเมิดทางเพศเด็กเหรอ
เฮ้ยเปล่า
อายุก็มากแล้วนะพี่ตัณหากลับเป็นไงวะ นี่โรคจิตนี่วะทำไม เป็นโรครักเด็กเหรอ
กูไม่ได้เป็นแบบนั้น
แต่พี่กำลังจะล่วงละเมิดทางเพศเด็กนะ
โธ่เว้ย ใครว่ากูจะล่วงละเมิด กูไม่ได้เป็นอย่างนั้นซะหน่อย เฮ้ยกูไม่ทำอย่างนั้นหรอก
เดี๋ยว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 รอก่อนเดี๋ยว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 
บอกแล้วว่ากูไม่ได้ล่วงละเมิดทางเพศเด็ก กูก็แค่พาเด็กมาขายให้เขาเท่านั้นเอง
มันก็เลวพอกันนะ ทำไมเป็นคนแบบนี้วะ
เฮ้ยทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้วะไม่เก็บจากไหนเนี่ย
ช่วยหน่อยเถอะสงสารมัน
อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้
เออเดี๋ยวมึงก็พามันไปอาบน้ำหน่อยนะแล้วก็ฉีดน้ำหอม อันเนี้ยเสื้อผ้ามันซื้อมาให้แล้ว
อืมเองนี่เตรียมพร้อมเลยนะ นี่ทำไมเองไม่หาเด็กที่ดีกว่านี้หน่อยหรอวะฮะนี่เหม็นก้าวหึงเลยนี่นางหนูไอ้ไปตกถังกาวมาแล้ววะเนี่ยฮะ
นี่ลุงก็ร่วมขบวนการเดียวกันเขาด้วยเหรอ ลุงมองไม่เห็นนะว่ามันเป็นเด็ก ลุงดูไม่ออกจริงเหรอ
ผมก็แค่คนรับใช้เขาใช้อะไรก็ต้องทำหมดละครับ
เออ ช่วยหน่อยเถอะวะ คิดซะว่าสงสารเด็กมัน บ้านมันก็ไม่มีจะอยู่มันต้องไปอยู่ใต้ทางด่วนเนี่ย
สงสารกูก่อนเถอะวะ ถ้าเกิดเขาไม่ชอบใจขึ้นมาจะมีอะไรเกิดขึ้น
ใครใครไม่ชอบใจเหรอ
คนในบ้านนี้นะตีเขาชอบเขาชอบแบบนี้แต่ไอ้เนี่ยนะมันก็พาเด็กมาส่งให้ต้องหลายครั้งแล้ว
ลุงรู้แล้วทำไมลุงไม่ไปแจ้งความจับมัน
เฮ้ยเอาหน้า เด็กมันจะได้มีเงินใช้ไง ฮะ มึงก็นี่มา
เอาก็ได้ก็ได้ก็ได้เอาเอาเอาแค่หมดเรื่องกันไปอ่ะ
เนี่ย เดี๋ยวกูต้องไปแบ่งให้แม่มัน
เฮ้ย นี่หากินกับเด็กเลยนะเนี่ยไม่รู้สึกแรงจริงเหรอ
มึงอะ ที่หลังคิดก่อนนะจะพูดอะไร เขาไม่ได้เรียกว่าหากินกับเด็กเขาเรียกว่าช่วยเหลือเด็ก แล้วเงินเนี่ย ก็เป็นรายได้ของมันกับแม่มัน จริงไหม กูเนี่ยมันเป็นพ่อพระ กูเนี่ยมันเป็นพ่อพระแท้ๆเลย
รวยนะรวยมากเลยพ่อพระ
รวยอะไร เดี๋ยวเงินเนี่ยกูต้องให้เด็กมัน กูอะรายได้ส่วนหนึ่งก็ต้องไปบริจาควัด กูอะชอบทำบุญกูอะชอบเข้าวัด
ไม่มีใครก็เอาหรอกเงินมึงอะ
ได้ตังค์มาเท่าไหร่อ่ะ ได้มาแค่นี้เองเหรอ
อืม
Missing ความหวัง การรอคอย การกลับมา เรื่องจริงผ่านจอ